โอเคนะครับหลังจากที่ เราได้ปั่น ทดสอบสนามเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้มาลงสมัครนะครับนะครับนี่นี่ staff นะครับนี่น้องพลอยนะครับ ไม่รู้น้องอะไรน้อง
ครับผม
วันนี้ ช่องสุยสุย เอ็ม ที บี ของเรานะครับก็มาอยู่กันที่นี่นะครับติดตามได้ Kittipott channel ถึงกันแล้วนะครับมาลองสนามนะครับผมตอนนี้อยู่กันที่สนาม ครับตอนนี้นายช่างของทีมเราเนี่ยเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ขวัญใจด่านนอก
เดียนอก ส่งเงินพี่จักรเอาเลย
สนามมาเลยรักสนามดังดี
นี่เจ้าของสนามครับ
นึกถึงสนามหมดที่ทำไมแต่เล็ก
เจ้าของสนามนะ
อ๋อลมอ
นี่ก็จะไปกับสงขลานะครับเซตซันครับช่างนนท์นะครับ ลุงอู๊ดนะครับ มาวิ่งลาวะวันนี้ รอดไปแล้ว Kittipott channel รายการใหม่นะครับสุยๆ เอ็ม ที บี นะครับ
รุ่นนี้ไม่ต้อง
เปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้องรุ่นนี้ อยู่ในนู้นแล้วรุ่นรุ่นนี้วิชาอยู่ในตับ
นี้มันอยู่ในสาย
แกนะครับมาจากนี่นะโอ้โหจุบุจุบุนะ อย่าเลยนะ
เชียร์พ่อเท้า
เชียร์พ่อเท้านะครับนี่มาเชียร์พ่อเท้า
ออกไปเลยลูกศูนย์ห้าครับอ่าที่ศูนย์ห้า
ทราบอยู่ไหน
เก่งมากเลย
อยู่ที่ห้องเลยนะ
ป่ะป่ะ นี่กินเบียร์ดีวะ Kittipott channel
เชียร์นะ เป็นชื่อ ไอ้ช่องเดิมเลยแต่ว่ารายการไหมรายการสุยๆ เอ็ม ที บี
เด็กกันน้องเด็กครับ
บรรยากาศนะครับงานแข่งที่วลัยลักษณ์นะครับผมบางคนก็กินข้าวกันอยู่นะครับ บางคนก็ เพิ่งฟื้นจากอาการอ่า สลึมสลือตั้งแต่เมื่อคืนนะพี่ตุ่นนะครับพี่ตุ่นนะครับพี่ตุ่นก็ทีมเชียร์เซตซันนะครับพี่ตุ่นทีมเชียร์เซตซันนะครับ
คนเดียวแล้ว
สามกิโลกรัมอะไรมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมูยังนะ
ยังมีรถครับ มีรถนุ่ม
เปิดเปิดตายได้เลยเปิดตายนู่นเลย หยดกาวไปนะ
ติดเท้าเลย
กาว พี่ป๊อปของเราตัวเต็งในรุ่นไหนครับพี่ป๊อป
โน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 
อ๋อรุ่นห้าสิบ
หกศูนย์หก
ไอ้ ผมตามด้วยศูนย์เจ็ดครับ
รุ่นนี้ก็กี่รอบสามรอบ
สามรอบครับ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบนี่กันนะโอ้ ของคนละรุ่นกัน
รุ่นกันเบอร์
อ๋ออ่อนเลยนี่อ่อนเลย
อ่อนเลย
หน้าตาไปเลยนะ
อ่อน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 โอเคโอเคเก๋หรอก
ไอ้ยาไม่ได้พบกันนานเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ เก็บตัวไหนกับไปขึ้น
เมื่อคืนเก็บตัวช้างกลางครับผม
ช้างกลางโอเคเลย
เก็บตัวช้างกลางกับช้าง
มันก็จะเก็บตัวกับของเย็นๆนะครับเมื่อคืน เย็นๆเครื่องดื่มเย็นๆเลย
เจี๊ยบ
นี่ครับใคร เอฟ ซี พี่ตอนก็เชียร์ด้วยนะ
สวัสดีครับ
โจ๊กเซตซันนะมันโจ๊กเซตซันไม่ใช่โจ๊กโซคู
โอ้โจ๊ก
นี่ครับพงนะครับเพิ่งได้มา ค่าเดินทางมาเจ็ดแปดร้อยนะครับ นี่ครับบางนะตะโกนครับบางนะอ๋อ
แอนออโต้ครับแอนออโต้
ตาลอยตัวเต็งรุ่น open ครับ open ครับ นี่ open ครับ open ครับไอ้ยา เอ ศูนย์หนึ่งเนี่ย
ไม่ติดหรอครับผม
อุ้ย
ไม่ไม่ได้ซ้อมเลยอ่ะ
ไอ้ยบึกข้าวไอ้นู้อยู่ข้าวยิ้มอยู่ว่างนี้เวทเวทอยู่เวทอยู่ เวทอยู่ ไปลงสนามหน่อยไหม
ลงเลยครับแต่วันอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อ นี่ครับ ว่าที่เป็นไงบ้างครับสนามมันนี่
ครับ
สนามมันนี่เป็นตือไหมครับ
ก็เทือนได้แรงครับตรงนู้น
เพื่อนครับ
เทือนได้แรง
อันนี้ คำพูดของสายขี่ฮักเทลก็จะบอกว่าเถื่อนได้แรงฉุดเอวดี สองโจ๊กก็จะสบายตัวหน่อยขี่สองโจ๊กสบายตัวหน่อย นี่ตอนนี้ก็ นักกีฬากำลังมาลงทะเบียนสมัครกันอยู่นะครับผมเอ้าบางบาวของเรา บางบาวสวัสดีครับ หน้าตาคุ้นๆจังคนนี้
โอ้มาไกล
นี่รุ่นไหนครับ รุ่นน้ำหนักโอ้